เราอ้วนๆกันแบบฝรั่งฝรั่งกันไปแล้วนะครับเมนูนี้ขออ้วนๆแบบสไตล์ญี่ปุ่นกันบ้างกับหมูต้มซีอิ๊วนั่นเองต้องจินตนาการดูนะครับว่าหมูสามชั้นแบบนุ่มละลายในปากรสชาติเค็มๆหวานๆหอมๆถ้าได้กินข้าวสวยร้อนๆนะ แค่คิดก็ทนไม่ไหวละเดี๋ยวไปทำกันเลย หมูต้มซีอิ๊วนะครับเป็นเมนูแบบอ้วนๆแบบใครไม่กลัวอ้วนแนะนำกรุณาทำเองที่บ้านเพราะมันง่ายมากอ่ะเริ่มกันเลยเราเตรียมน้ำที่สำหรับเคี่ยวหมูไว้เลยนะครับเราใช้นี่เลยพระเอกญี่ปุ่น1อันละสต๊อกดาชิสต๊อกดาชิเกิดจากน้ำเปล่า ปลาโอแห้งนะครับแล้วก็สาหร่ายคอมบุเคี่ยวกันแบบกลมกล่อมกลมกล่อม10 นาทีนั่นเองได้สต๊อกแบบปลาแห้งมาถ้าเพื่อนๆหาคอมบุไม่ได้ปลาโอไม่ได้มันมีผงสต๊อกดาชิเอาไปใช้ได้ใช้2ถ้วยนะครับน้ำเปล่าอีก2ถ้วย มีนี่เลยน้ำตาลทรายแดงนะครับให้รสชาติความหวานกับเนื้อหมูของเรานะครับใช้4ช้อนโต๊ะเนาะนี่ มิรินเหมือนแบบคล้ายๆเหล้าหวานอ่ะมันจะมีความหวานนิดๆมีความเป็นแอลกอฮอล์หน่อยๆจะทำอาหารญี่ปุ่นทั้งทีอย่าถามว่าไม่มีแล้วจะใส่อะไรก็เลิกทำเมนูนี้ไปเลย มิริน4ช้อนโต๊ะไปซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับเราใช้ครึ่งถ้วย แล้วก็สาเกนั่นเองให้ความหอมอีกระดับ คนส่วนผสม เบาๆให้เข้ากัน ขิงนะครับใช้100 กรัมแบบปอกเปลือกแล้วสไลด์เป็นชิ้นบางๆแบบนี้หมูต้มซีอิ๊วขาดขิงเนี่ยจบกันขาดความหอมอร่อย ตอนนี้ ตั้งไฟอ่อนๆรอไว้ ปิดฝา เสร็จไปแบบ 80% แล้วโอ้โหเมนูเราจะง่ายขนาดนี้เอามาดูนี่ทำ หมูต้มซีอิ๊วนะครับส่วนนี้เลยเราเรียกหมูสามชั้นนั่นเองหมูสามชั้นเนี่ยมาจากไหนรู้ไหมครับมาจากท้องข้อดีของเขาคือว่าเขามีไขมันเขามีรสชาติที่เข้มข้นเวลาไปเคี่ยวให้เขานุ่มนะ ฟิวเราจะหั่นเขาเป็นชิ้นใหญ่ๆเราจะใช้เวลาเคี่ยวนานหน่อยประมาณชั่วโมงครึ่งพอเคี่ยวแล้วมันจะหดลงมาอีกนะครับใช้เนื้อหมูประมาณสัก1 กิโลได้ หมูเรียบร้อยนะครับก่อนจะเอาไปเคี่ยวเอาไปต้มกับน้ำซีอิ๊วของเรา เราต้องมาแบบทอดให้เขาเกรียมสวยรอบด้านเลยน้ำมันไม่ต้องเยอะหมูสามชั้นมันเยอะอยู่แล้วบอกก่อนนะครับขั้นตอนนี้เนี่ยระเบิดแรงมากเพื่อนๆหาโล่มาเลยอย่างนี้ กำบัง เราเอาด้านหนังลงแฟบลงไปโอ้โหมาแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยข้าศึกตายไปหลายคน นี่นะ โอเค พอเกรียมนะครับเราก็กลับด้าน ทำให้ครบทุกด้านเลย เฮ้ย เหนื่อยก็ตอนนี้แหละ พอหมูสามชั้นของเรานะครับสีสวยแล้วปิดไฟเลย เปิดหม้อที่เราเตรียมน้ำซอสสำหรับเคี่ยวไว้นะครับคีบใส่ไม่ต้องเทน้ำมันใส่เนาะน้ำมันเยอะอยู่แล้วน่ากินมากอ่ะ ตอนนี้นะครับหมูสามชั้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับปรับเป็นไฟอ่อนเคี่ยวเปิดฝาแบบนี้เลยนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงให้น้ำซอสของเขาเนี่ยงวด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 ลงมาแล้วเข้มข้นเลยที่จะได้หมูสามชั้นที่แบบนุ่มมากๆเข้าเนื้อแล้วก็ซอสที่รสเข้มข้นพร้อมกินได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยไปอย่างนี้เดี๋ยวกลับมา เมื่อเวลาผ่านไปนะครับตอนนี้1 ชั่วโมง 45 นาทีแล้ว รับรองว่าเวลาขนาดนี้เนี่ยหมูเปื่อยนุ่มที่สำคัญดูน้ำมันงวดมาก อร่อยเข้มข้นไม่เค็มไม่อะไรเกินไปพอดีปิดไฟเลย ต้องคีบมาให้ดู กินให้อร่อยต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆมันนุ่มแบบ แล้วก็วางข้างหน้าอย่างนี้ ตกแต่งด้วยนี่เลยเขาเรียกว่า ต้นหอมญี่ปุ่น คลี่เขาออก แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นที่อุตส่าห์ซอย ชิมก่อนเลยนะครับ แบบนี้เลย ใครเป็นแฟนหมูสามชั้นนะครับจะรู้เลยว่าการที่เอาหมูสามชั้นเนี่ยไปเคี่ยวจนแบบหนังเขานุ่มละลายในปากเนี่ย มันแบบฟินแค่ไหนแล้วกินเนื้อแบบครึ่งนึงมันอีกครึ่งนึงแล้ว top ด้วยหนังข้างบนนะโอ้โห มันแบบ เมนูเนี้ยนะไม่กลัวอ้วนนะ จัดเลยขอบอกทำง่ายมากรับรองเด็ดฟินตลอดไป จัดจานกันเลยครับ เท่านี้นะครับอาหารอ้วนๆที่มันอร่อยเลิศเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับหมูสามชั้นต้มซีอิ๊วนั่นเองไปเสิร์ฟกันเลย เสร็จไปแล้วกับ3เมนูอ้วนไม่กลัวกลัวไม่อ้วนของอร่อยแบบนี้ไม่ได้กินก็เสียใจแย่ต้องลองไปทำตามกันด้วยผมรับรองว่ามันจะฟินจริงๆเพื่อนๆนะครับที่ดูแล้วอยากทำเมนูอ้วนไม่กลัวกลัวไม่อ้วนแบบผมบ้างนะครับเข้าไปดูสูตรเต็มๆได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับดูแล้วทำแล้วถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIY เวียดนามอย่าลืมว่ากินของอ้วนๆแล้วออกกำลังกายกินผักผลไม้เสริมสร้างสุขภาพด้วยนะครับผมทำได้คุณก็ทำได้คุณจะเซลนะครับ ชิง
New TV เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต